อันนี้แฮปปี้วาเลนไทน์เขาใจนะอืมตอนแรกเขาไปดินเนอร์น้ำกันบอกเดียวเาขาสิโทษจองห้านอาหารไว้เขามีนัดก,กับครอบครัวไปแล้วไม่โอกาสนานล้ะหนึ่งนะเขาอุตสาห์เชียร์คิวให้วางเพื่อเป็นคุณเดียวเลยแด้เขามาวางอีหลี hor panah ฮอตแท้ดตกไหมเต็มไหมเต็มมึงัีชีคือมึงกูไม่แผ่เอาให้ <c oughs> กูไวอยากได้อยู่แล้วตื่นได้ไอนไรกูให้ปอดีเอฟซี FC มให้กูบอของแฟนคขับมึงข้างขาเจ้าหูนี่ เสียใจเลยเออเอามึงกูแน่ช่วมือกือบ่มีวันไว้ละเอ้าอือไม่แรงไปกินข้าวบ้านกูนะแม่กูบอกอืมไปกัน โด่ไอ้ยังไอดีของแฟนคลับบักหนึ่งมันบอกว่าบมีบอลไว้มากเลยมาฝ่าน้ำกูของแฟนคลับอย่างโดกนี่กูเห็นมันออกมาเหียนนำเต่เ้าฮะไปดีกว่าเดี๋ยวพวก <laughs> พิสดาด้คนเอาดอกไม้ให้อีกนะพิษดาอ่ะบัวเป็นของเขาของหนึงคนนะมันมาฝากให้มันมาบัมีบัวฝากเฮ็ดทำถ่า,ถากับวาเนี่ยเบิ่งขอดูนนิ ดอกไม้ก็บบมีแผลงให้สติ๊กเกอร์กับบมมีไปติดใ,ให้ซ้ำบ่มีว่าซั่นเดีขั้นเด้ดวงนึงใส่ใไผตายมีคนมาติดให้แล้วบ่ลลูจือ่อคั่นข้าเจ้าฮู้นีิข้าเจ้าเสียใจตาย,ตายาตได้หนี่ไผมาตนใดก็บ่ฮู้ 嗯、对吧？嗯。咖啡、白兰地、奶牛、嗯。对了，对了。 จักแม่มุาพาเฝือเงินซื้อดอกไม้ไปใส่เงินว่าวิเขาเป็นไรเพียงหัวทีนหัวอีกเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำกระสูนสวยยังบอสมีละก็พวกกูมีอะดิเดี๋ยวกูมาแมว มี่มันก็ได้เอาอย่างนี้วยู่หพี่อยากมันต้องเอาอย่างให้กูเพราะจำเป็นว่ะกเซาน,นี้มันเอาขนมให้พวกกูแล้ถามว่ามันก็ได้อยู่วะก็ได้อ่ะนี่โอ้ยชิคกีมกก้มักย่ยงตัวหิ้งหมักโอ้ บอกเมฆพูดสวว่ากลมมักรนี้หมดนี่นะจะมีแต่บอกเมฆแหละผู้ใจกูแล้วมึงเดีผวู้ใจกูอยะ เออสูงถึงข้าวแล้วล่ะตัวกลไปก่อนนะออกตัวแองอ่ะมั้งนี้มไม่อยากสูงไปลูก ง้อปัีญานั่นมิกมันคือบโบอกมันเลยว่ามึงหมักมันเออแม่นกูนะบอกไปเลยเดี๋ยวก็มีหมาข้าไปเดกก่อนแหละบ,อบ,อบอือว่าสูบสเปกกาถ้ามันบริคิดข,ขึ้นกันกับปู่เสียหมูลเลยได้เฮ้ย ได้แอบหมักมันได้อยู่เคียงข้างงแบบนี้ก็ดีละก็เอกไงเว้ยเข้าใจมั้ยเจ้า อีอยู่เลยจริงไหน,นอาหารบ้านกูแซ่บอ,อยู่วะมึงนี่เออแม่มันไปคล้ออีกแล้วแม่มึงค้อนบุ้งหูเรื่องอย่างไรวะก็ได้ให้ก่อนเหมือนแม่จีสิบอยอย่างแล้วดีแต่ซ้ำซึมม,มาอืมเออมึงจีเดียบอกที่กูเคยเล่าให้มึงฟัง ว่ามีคนคนหนึ่งมาเซอร์กูไว้ตอนยังน้อยอ่ะอือจีไรพี่ยังคือมึงเห็นเฮากูขี้หอนคนละคนนั้นน้ากูคือคนนั้นวะพอกูอยู่กับมึงกู รู้สึกอบอุ่นคือตอนกูอยู่กับคนคนนั้นเลยกูเปิดแอร์มันีเย็นอบอุ่นอีกนะมึงนี่คนตีนมึงนี่เออเหมือนเราเอาสแขนให้กูดำได้ซูโมนี้กูยังเก็บไว้อยู่ กูให้กบตัวมันปาะกะจอ,ปอ,ปอกปากควายปากขี้เกลยเสื้อยางหันพิงเสื้อยางเฮ้ยอย่าลังแก่คนนี้มันมีทางสู่แม่ไปเป็นอย่างบอกูใสแขนขาดเลยเอาของ,ของเขาไปใส่บ่ อว่าแรกกันพัดสู่คนในเด้อจะบริบังเอยลางก่อีกบอกเอาไม่บอกว่าตีกันมันบอดีแล้วจะไปคนนตีนี้มันดีชัาบอกไม่ได้มีคนมาช่วยตลอดได้อืมเข้าใจแล้ว สก๊อตาร์ามตรงๆยิ่งหายไปไหนกันญญแม้มือน้นที่กูยายไปตั้งแขวงกูก็ไม่ได้เห็นมึงอีกเลยโมงกลุ่มแล้ว คนเดียวที่ปกป้องกูมาตลอดกะมันมือนีเนาะกูเป็นฮีโร่ของมึงไงยมึงสัญญานณน้กูอย่างหนึ่งในบอกว่าซีโบไปหาเลี้ยงไปอีกกูอยากได้ฮีโร่บ่ได้อยากได้ตัวลายว่าไรก่อ,อก่อนอีอรู้อืมบอ ฮัลโหลแม่อ๋อโดยวางเดยโดยกกดนี้ดูอืมบอพอแล้วกูสิกลับแล้วนี่อืมบาย Bye.